รวมมิตรสัปดาห์นรกของบัณฑิตรับปริญญามมสรุ่นโควิดน้ำชีแตกรุ่นเลื่อนลับรุ่นฝนหายใหญ่โลกสุ่มเขาเขาเด็กจบมมสเขาเฮ็ดอีหยังกันแน่ สีมาวอสู่ฟัง เริ่มต้นวันที่ สิบสองพคหกโมงครึ่งจะเป็นวันแรกของการซ้อมรวมกับทั้งคณะซ้อมให้รู้จังหวะเออย่อยังไงถอยข้างไหนต้องนั่งข้างใครใดๆงี้เสร็จแล้วก็จะปล่อยเบรกให้ไปซ้อมแยกแต่ละสาขากันวันแรกแต่งตัวชิวๆได้แต่แนะนำอยากให้ใส่รองเท้ากระโปรงที่คิดว่าจะใช้มาน่าจะได้ชินและนี่ก็เป็นหน้าของชาวแก๊งที่ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าวันนี้เข่าจะเสื่อมแบบที่ยกขาไม่ขึ้นนั่นแหละค่ะซ้อมมันไปอยู่อย่างนั้นพอจังหวะได้ความเร็วก็ต้องมาด้วยเสร็จแล้วก็ลงมาซ้อมรวมกับทั้งคณะอีกรอบนึงครั้งนี้ทุกคนเป๊ะขึ้นแล้วเพราะว่าไปซ้อมแยกมาแล้วไงเริ่มจะยมได้ที่ก็เบรกค่ะฟินสุดเพราะมีข้าวขนมน้ำนมฟรีหมดตามด้วยการซ้อมรอบสุดท้ายของวันนี้แล้วก็ชี้แจงว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรยังไงบ้างสิ่งที่เจ็บเลยคือไม่ใช่เท้านะแต่คือต้นขาย่ออยู่อย่างนั้นทั้งวันเหมือนตั้งสควอตทั้งวันอ่ะทุกคนตั้งแต่หกโมงถึงสี่โมงเย็น แต่ก็ไม่รู้ไปเอาแรงมาจากไหนกันอีกเพราะว่านัดกับชาวแก๊งว่าตอนเย็นจะไปถ่ายรูปกันสักหน่อยดีกว่าครุยต้องมาช่างภาพต้องมีแล้วก็บังเอิญไปเจออาจารย์ที่เป็นช่างภาพพอดีวันนี้ก็เลยได้รูปไปแบบฟรีๆเลยค่ะขอบคุณนะคะตามด้วยการปิดจบยมๆวันนี้ได้ไอศครีมจากพี่ที่อาวุโสที่สุดในกลุ่มบายค่ะเช้ามาแปดโมงของวันที่สิบสามวันนี้เป็นวันที่เราต้องไปซ้อมครั้งแรกนะสถานที่แนะนำมากๆเลยว่าให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมยาดมพัดลมลูกอมอย่าขาดวันนี้ยังพกเองได้อยู่เป็นการซ้อมรวมกันทั้งมหาลัยครั้งแรกแบบชีเสิร์ฟชีเป๊ะชีหลับชีโยกกันเลยทีเดียวแต่ถามว่าจบไหมไม่กลับคณะไปซ้อมแยกกันต่อแต่ครั้งนี้จะเป็นการซ้อมแบบมีชุดครุยละจงอาจารย์ก็เออช่วยมาแต่งตรงแต่งตัวแต่งชุดให้ใดๆก็คืออบอุ่นมากแนะนำแบบดอกจันตัวโตๆเลยนะคะชุดนี้สิต้องติดกระดุมเม็ดบนคอได้เลือกไซส์กันมาดีๆจ้ะหลังจากนั้นก็จะไปถ่ายรูปรวมหน้าคณะกันแล้วก็ซ้อมต่อวนไปแบบใส่ชุดครุยเต็มยศวันจริงจะได้ชินแล้วก็จบวันแบบไปกินนั่นกินนี่เล่นเกมกับเพื่อนแบบไม่ได้ถ่ายไว้ละยมเกินสิบสี่พอคอวันซ้อมใหญ่ท่องไว้ว่าวันนี้ทุกอย่างเหมือนจริงแค่ยังไม่ได้รับจริงเฉยๆอยากป้ายยาพิกัดช่างหน้าช่างผมมากสองวันไม่ถึงสองแบงค์เทาแต่ออกมาจึ้งสู้วันนี้แทบไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ทุกคนดูเลยเพราะว่าต้องเก็บโทรศัพท์ตรวจเครื่องแต่งกายหน้าผมทุกอย่างเป๊ะเหมือนจริงอย่างที่บอกแต่ออกมาพร้อมกับฝนค่ะทุกคนกูจะบ้า ฝนแบบพายุเข้าแบบฟ้าแตกแต่ก็ยังต้องถ่ายรูปหมู่อีกสูงบัณฑิตคือสับสนมากณจุดนี้ไม่รู้จะขิดเพราะไฟช็อตหรือว่าฟ้าผ่าแล้วญาติบัณฑิตที่มาวันนี้อีกยกให้เป็นวันที่เหมือนโดนแกล้งแบบชะตากรรมหมู่สุดๆถ่ายรูปรวมก็แบบจืนๆฟ้าแลบตลอดต้องมาลุ้นว่าหวยจะออกที่ใครอย่าหาทำเด้อแล้วปริญญาหน้าฝนนี่มันตื่นเต้นเกิน แต่หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ถ่ายอะไรอีกเลยอ่ะเพราะฟ้าฝนถล่มลงมาอีกรอบแบบแรงมากบัณฑิตก็คือแยกย้ายกลับหอนอนเบิร์ด
แม้ว่าฝนจะตกแต่ว่าบัณฑิตยังหน้าเป๊ะอยู่ค่ะทุกคนตกแรงมาก
ส่วนวันรับจริงก็แทบไม่ได้จับโทรศัพท์เลยไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลยมีแต่ช่างภาพถ่ายจบบาย